ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะน้องอ้อก็เข้ามาอยู่กับท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะแล้วก็ท่านประธานในพิธีด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านประธานมูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสนะคะท่านรองศาสตราจารย์พิเศษดรสุชานีแสงสุวรรณนะคะกราบเรียนถามท่านค่ะว่าวันนี้ที่มาทำกิจกรรมเนี่ยค่ะมาทำเพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็วัตถุประสงค์ของการมาวันนี้ค่ะท่าน
อ๋อค่ะ ในการที่มูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสนะคะมาที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีนี้ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะแต่เรามาพร้อมด้วยมิตรสหายเครือข่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาคมคลังปัญญาอาวุโส สมาคม ช่างเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็นิตยสาร Hair and Beauty สมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติรวมทั้งก็ได้นำสถานีโทรทัศน์ BMC TV นะคะในการที่จะมาทำข่าวแล้วก็เผยแพร่กิจกรรมดีๆซึ่งอยากจะให้ทุกๆคนได้รับรู้รับทราบว่าที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีนั้นมีสิ่งใดที่เราควรจะเข้ามาบำเพ็ญประโยชน์และเป็นการช่วยเหลือพัฒนาสังคมเพื่อความมั่นคงของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสได้เข้ามาที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งประเดี๋ยวเนี่ยจะมี ทาง ผู้บริหารของสถานสงเคราะห์นะคะที่จะได้มาบรรยายสรุปให้ทราบว่า สถานที่แห่งนี้นั้น เป็นมาอย่างไรและข้อสำคัญที่สุด ผู้คนที่อยู่ที่นี่ค่ะผู้รับการสงเคราะห์นั้นเป็นสิ่งที่มูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสนั้น ให้ความสำคัญอย่างมากเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นมนุษย์เรานะคะ อาจจะมีความสามารถหรือมีสติปัญญาหรือ มีความ เป็นอยู่ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมีเหมือนกันก็คือการมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ ด้วยมนุษยธรรม และเรียนเชื่อว่าผู้รับการสงเคราะห์นะคะ ในสถานที่นี้ เขาสามารถที่จะพัฒนาเป็นทรัพยากรบุคคลที่ มีคุณค่าค่ะ วันนี้เขาไร้ที่พึ่ง แต่เมื่อเขาได้รับการพัฒนาแล้ว เขาอาจจะกลายเป็นที่พึ่งของผู้คนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดียนจึงเป็นวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้คนและเดียนจะถือว่าการไร้ที่พึ่งนั้นนะคะ ในสังคมเรา ถ้าเราปล่อยให้มีคนไร้ที่พึ่ง มีคน ขาดไร้ ไม่ใช่ยากจน ไม่ใช่ยากไร้ เราได้มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วเราได้รับทราบว่าบางครั้งการใช้ชีวิตที่ประมาทนะคะ และการไม่ได้เต็มพร้อมในชีวิต อาจจะมีเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่ได้ต้องประสบเหตุเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสมาพัฒนา บุคคล ให้ได้กลับคืนเข้าสู่สังคม นะคะ ในการที่เราบอกว่าคืนคนดีสู่สังคมอาจจะใช้กับผู้กระทำผิด แต่คนเหล่านี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ เพียงแต่ชีวิตเขาผิดทางไปนิดนึงโดยไม่ได้กระทำผิด แต่จะโดยเคราะห์กรรมโดยวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่ดิฉันเชื่อว่าเมื่อเราได้พัฒนาเขาได้ให้ ความรู้เสริมความสามารถ มีการฝึกอาชีพ มีการให้ความรู้ และแม้กระทั่งว่าจะป่วยเจ็บ นะคะ ก็ดูแลรักษาบางส่วนอาจจะกลับคืนเข้าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่ากับครอบครัวกับสังคมได้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้เก่งมากมาย แต่เขาก็ไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้คุณค่า ยังอยู่ร่วมกับสังคมได้ด้วยดี เป็นสิ่งที่มูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสและมิตรสหายเครือข่าย หวังว่าเป็นเช่นนั้นเราถึงได้มารวมตัวกันในวันนี้ มาสนับสนุนดูแลช่วยเหลือนะคะ แม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยเขาจะต้องการผ้าอ้อมอนามัยต้องการกางเกงอนามัยอะไรต่างๆ ซึ่งก็จำเป็นนะคะ ปัจจุบันนี้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ไม่ว่าจะเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใด เราก็ได้มาเยี่ยมเยียนและเรียนคิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับสังคม ในประสบการณ์ตรงนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนด้วยว่าให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสค่ะ ได้มาเข้ามาณสถานที่นี้มาเยี่ยมมาให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์นะคะ และ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่ฉันอยากจะย้ำคิดย้ำทำก็คือการร่วมพัฒนาส่งเสริมทรัพยากรบุคคลให้คืนสู่สังคมนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดรสุชานีแสงสุวรรณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วทราบว่าวันนี้นี่มีคณะกรรมการมาหลายท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอเรียนถามอีกนิดนึงค่ะว่าในการทำกิจกรรมเนี่ยเรามีปัจจัยหรือมีเงินกองกลางตรงไหนที่มาร่วมสนับสนุนด้านนี้คะ
อ๋อค่ะสำหรับมูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสนั้นนะคะเราก็ได้ใช้เงินกองกลางที่เป็นเงินของมูลนิธิเพียงบางส่วนนะคะในการวันนี้เราก็ มาในยามบ่ายค่ะนะคะมายามบ่ายของวันนี้เราก็มีการเลี้ยงไอศครีมเขาแล้วเราก็จะได้จากมิตรสหายที่เป็นคณะกรรมการของมูลนิธิ มีแว่นสายตาสำหรับ อันนี้ก็คือเอ๊ะทำไมต้องใช้แว่นสายตาแว่นสายตาสำหรับผู้ที่ได้รับการพัฒนาแล้วและเขายังมีความสามารถที่จะช่วยเหลือกิจการงานได้เราก็จะให้เขาเนี่ยได้ช่วยเหลือกิจการงานเขาก็จะมีแว่นสำหรับอ่านหนังสือได้อะไรได้หลายคนที่นี่นะคะไม่ใช่เป็นคนไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษานะคะแต่บอกว่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตไงคะที่มันบิดผันไปแล้วเรามาพลิกกลับนะคะ เรามาพลิกกลับซะก็คืนสู่สิ่งที่เป็นคุณค่าแล้วเราก็ได้การช่วยเหลือค่ะจากมิตรสหายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงมิตรสหายของมูลนิธิคลังปัญญาอาวุโสเองก็สนับสนุนเงินบริจาคมาหรือจากทาง สมาคมผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับเรื่องเสริมสวยนะคะแล้วก็รวมทั้งนิตยสาร Hair Beauty นะคะแล้วก็อีกหลายๆองค์กรสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติคือคนละเล็กคนละน้อยแต่ว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเงินทองอยู่ในกระเป๋าแต่ละท่านแต่เราชี้ช่องให้ถูกทางว่าท่านควรจะมาสงเคราะห์ตรงไหนให้ถูกจุดถูกเป้าหมายค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสุชานีเป็นอย่างสูงนะคะค่ะท่านผู้ชมอันนี้นะคะก็เป็น คำเล็กๆน้อยๆนะคะที่ท่านได้บอกกับพวกเรานะคะว่าการทำความดีนั้นไม่ได้จำเป็นเลยนะคะว่าเราจะต้องทำตรงไหนนะคะเราสามารถทำได้แบ่งปันได้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมภายในกันนะคะว่ากิจกรรมด้านในนั้นมีอะไรบ้างนะคะตามน้องอ้อไปเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะน้องอ้อก็อยู่กับ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปสวัสดีค่ะ ค่ะท่านภัทรมนสุจินนานนท์นะคะก็อยากจะให้ท่านนะคะได้ช่วยบรรยายสรุปเกี่ยวกับภารกิจ การคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายนะคะที่อยู่ธัญบุรีในครั้งนี้ด้วยค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไรและภารกิจมีอะไรบ้างค่ะ
ภารกิจของสถานคุ้มครองนะคะ ของเรานี่มีหน้าที่ในการคุ้มครองนะคะ ให้อุปการะแก่บุคคลไร้ที่พึ่งนะคะเพศชายอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งหน่วยงานที่เรารับผิดชอบเรามีพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ 11 จังหวัดด้วยกันในโซนภาคตะวันออกนะคะซึ่งสถานคุ้มครองเราจะมีทั้งหมด 11 สถานคุ้มครองในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะแต่เรานี่อยู่จังหวัดปทุมธานีเรารับ 11 จังหวัดในโซนภาคตะวันออกนะคะเรารับผู้ ตามกฎหมาย 3 พรบด้วยกันนะคะก็คือพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปี 2557 นะคะพรบควบคุมการขอทานปีพศ 2559 และก็พรบสุขภาพจิตปี 2551 ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะคะที่เราได้รับเข้ามานะคะก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชที่บางท่านอาจจะเห็นอยู่ตามท้องถนนที่เขาไปนอนตามที่สาธารณะนะคะซึ่งเขาไม่มีบ้านหรืออาจจะออกจากบ้านมานานความสัมพันธ์ครอบครัวไม่เกิดนะคะก็อาจทำให้เขาต้องเป็นบุคคลไร้ที่พึ่งเมื่อเข้าอยู่ในนี้แล้วเราก็ให้การคุ้มครองด้านอะไรบ้างนะคะเราให้การคุ้มครองในเรื่องของในเรื่องปัจจัย 4 เรื่องอาหารนะคะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ที่พักอาศัยเรามีบุคลากรเป็นพยาบาล1คนก็คือก่อนอื่นแนะนำว่าเป็นพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารด้วยนะคะซึ่งบุคคลเหล่านี้บางคนที่เข้ามาเนี่ยบางคนก็จะเป็นผู้สูงอายุ เป็นคนพิการนะคะแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชซึ่งในสถานเนี้ยอาจจะทำให้มีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายนะคะที่เราจะต้องให้การดูแลนะคะแล้วก็เราก็ให้การบริการนะคะเรามีทีมสหวิชาชีพมีนักสังคมมีนักจิตวิทยามีพยาบาลแล้วก็จะมีครูฝึกอาชีพที่ให้การดูแลเขาในการพัฒนาทักษะในด้านเรื่อง จิตใจในด้านทักษะเรื่องสังคมนะคะแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในเรื่องทักษะด้านอาชีพในเรื่องสังคมนี่บุคคลเหล่านี้เขาจะเกิดความคุ้นชินในการที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ในการที่การมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยเราก็จะมีการพัฒนาทักษะเพื่อให้เขาเนี่ยได้รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นยังไงแล้วก็ให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองมากที่สุดเมื่อไม่เป็นภาระของใครอย่างน้อยๆเขารู้จักที่จะดูแลตัวเองในเรื่องการอาบน้ำแปรงฟันทานข้าวซึ่งเขาจะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระของใครนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีนักจิตวิทยาในเรื่องบำบัดในเรื่องของจิตสำหรับผู้ป่วยจิตเวชนะคะแล้วสำหรับผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเราก็ส่งรักษาซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีทั้งบัตรประชาชนอันนี้ไม่มีปัญหาบางคนมาด้วยชายไทยไม่ทราบชื่อบางคนนี่ออกจากบ้านมานานไม่เคยทำบัตรเลยก็กลายเป็นบุคคลไร้สถานะ นะคะก็ไม่เคยไปติดต่อทำบัตรก็ทำให้เขาถูกจำหน่ายจากระบบของกรมการปกครอง ซึ่งก็การยากที่เราจะทำให้เขาเนี่ยออกไปสู่สังคมภายนอกได้ หรือติดต่อกลับคืนสู่ครอบครัวได้ แต่เราก็ฟื้นฟูให้เขานะคะ เราจะมีการประเมินโดยทีมสหวิชาชีพแบ่งกลุ่มทักษะของเขา A B C กลุ่ม A ก็คือผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ และช่วยเหลือผู้อื่นได้ กลุ่ม B คือผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่ยังช่วยใครไม่ได้ กลุ่ม C คือผู้ที่เจ็บป่วยจิตเวชหรือมีภาวะเจ็บป่วยทางกายพิการ ซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เราก็จะมีการพัฒนาของเขาแต่ละกลุ่ม ซึ่งจะแตกต่างอ่อนกันออกไป แล้วก็เราจะฝึกทักษะเขาในเป็นแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ก็คือให้ผู้ใช้บริการที่แข็งแรงกว่าช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่านะคะ ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นผู้รับแล้วเขาก็ยังเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ นอกจากเรามีกิจกรรมภายในแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมภายนอกนำเขาไปบำเพ็ญประโยชน์ ไปทำความสะอาดวัดหรือแหล่งชุมชนใกล้ๆ เพื่อให้ประชาชนใกล้ๆเคียงนะคะ รู้ว่าผู้ใช้บริการของเราไม่น่ากลัว มีความสามารถยังช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะ ส่วนทักษะด้านอาชีพ เดี๋ยวสักครู่ดิท่านจะ ได้เห็นนะคะว่าเรามีด้านอาชีพเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นเกษตรกรรม ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เลี้ยงเป็ดไก่นะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็งานหัตถกรรมของเราก็จะมีการฝึกอาชีพก็คือทอเสื่อ จากต้นทูบฤาษีนะคะ ต้นทูบนี่มันจะไม่เหมือนต้นกก เพราะว่าต้นทูบนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็เราทอเสื่อใช้เอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็นำไปจำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการนำขยะรีไซเคิลมา reuse หรือว่ามาทำแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าในสินค้าอย่างเช่น ป้ายไวนิลที่เราใช้กันอยู่แล้ว พอเราไม่ใช้แล้วมันก็จะเกิดเป็นขยะใช่ไหมคะ เราก็จะนำนี้ค่ะมาแปรรูปเป็นกระเป๋าสามารถใช้ เป็นใช้ประโยชน์ได้ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มขยะให้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ งานช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในการซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ หรือก็ผลิตงานไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องขยะรีไซเคิล ตอนนี้เรามีมาตรการการคัดแยกขยะการลดขยะ อันไหนขยะที่รีไซเคิลได้ อันไหนที่ขยะขายได้ เราก็จะฝึกให้เขาได้รู้จักการคัดแยกขยะนะคะ แล้วก็ขยะที่ขายได้ก็สามารถไปขายได้เป็นเงินได้นะคะ เพื่อให้เขารู้จักได้เลี้ยงตัวเอง เมื่อเขาออกไปแล้วเขาก็จะมีอาชีพติดตัวนะคะ แล้วเมื่อเขาอยู่ได้ระยะหนึ่งเราก็จะ คนไหนที่เราประเมินแล้วศักยภาพแล้วเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถไปดำรงชีวิตอยู่ภายนอกได้ แล้วก็จะมีการเตรียมความพร้อม เพราะว่าอยู่ข้างในนี้เราทำให้ทุกอย่างข้าวก็หุงให้กิน ไม่ต้องทำเอง เสื้อผ้าก็มีคนซักให้นะคะ จานก็ไม่ต้องล้าง เราก็ต้องฝึกทักษะเขาเวลามาอยู่ข้างนอกแล้วเขาไม่มีใครจะมาทำให้เขา ไม่มีใครมาบอกว่าถึงเวลานี้คุณต้องทำอะไรแล้วก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้เขารู้จักไปใช้ชีวิตในสังคมเมื่อเขาเตรียมความพร้อมแล้วเราก็ติดต่อหางานให้ทำติดต่อนายจ้างไปทำงานในสถานประกอบการหรือบางคนดูแลยังไปอยู่เลยไม่ได้เราก็จะมีแบบว่าไปเช้าเย็นกลับนายจ้างเช้ามารับ เย็นมาส่งแล้วก็ให้ค่าตอบแทนซึ่งค่าตอบแทนของเราเนี่ยก็จะไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำเหมือนคนปกติ เพราะผู้ใช้บริการของเราอาจจะมีศักยภาพไม่เท่ากับคนทั่วไปก็จะลดหลั่นกันไปตามงานที่ได้รับนะคะแล้วก็ถ้าคนไหนไปอยู่ข้างนอกได้ก็จะไปอยู่เป็นทำงานประจำไปอยู่กับนายจ้างหรือไปทำงานในสถานประกอบการ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ พี่มนต์คะโหได้รับทราบภารกิจต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะแม้กระทั่งคนที่ดูแลเนี่ยมีน้อยมากแต่ก็สามารถทำภารกิจทำกิจกรรมต่างๆได้แต่ตอนนี้ค่ะท่านคณะกรรมการเนี่ยอยากจะทราบแล้วว่าด้านในที่บอกว่าทำกิจกรรมในเรื่องการทำเสื่อหรือขยะรีไซเคิลนั้นเขาทำยังไงสงสัยต้องขออนุญาตพี่มนต์พาพวกเราไปดูแล้วค่ะว่าข้างในนั้นเขาทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องอ้อก็อยู่ที่อาคาร จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าผู้ชายที่เราเห็นด้านนอกนั้นที่เขานั่งทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าสารทออะไรต่างๆเนี่ยสำเร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะคะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาใช่ไหมคะพี่ดาคะขอรบกวนนิดนึงค่ะอยากทราบว่าอาคารเนี้ยที่บอกว่าเป็นอาคารจำหน่ายผลิตสินค้า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ด้านนอกที่ชายที่อยู่ด้านนอกเป็นคนทำมาใช่ไหมคะอยากให้พี่ดา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พาไปดูนิดนึงนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะค่ะ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตามมาเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
เห็นบอกว่าอันนี้มันเป็นที่นั่งหรือเปล่าคะหรือว่า
อ่าใช่ค่ะ
ถังอเนกประสงค์
อเนกประสงค์นี่คือสามารถเก็บของได้ด้วยแล้วก็นั่งได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ทำจากอะไรคะพี่ดา
ตัวนี้ ผลิตจากกระดาษคราฟอัดแข็ง
อ๋อ
ค่ะสีน้ำตาลค่ะที่ว่าเป็นชนิดที่แข็งพิเศษค่ะแล้วก็เราได้รับบริจาคมาจาก
ค่ะ อืม
ผู้ประกอบการค่ะเราก็เอามาประดิษฐ์แปรรูปเป็น
ค่ะ อ๋อ
สินค้าที่สามารถใช้ได้ค่ะ
ค่ะคนที่อยู่ที่นี่เป็นคนทำเป็นผู้ชายที่ใช้บริการทั้งหมด
ค่ะ เป็นผู้ใช้บริการทั้งหมด ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อเขาเรียกว่าผู้ใช้บริการใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ผู้ใช้บริการค่ะ ก็มันเป็นงานอาชีวบำบัดอย่างหนึ่งที่ผู้ใช้บริการทางจิตเนี่ยเขาทำแล้วเขาก็
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเวลาทำนี้ต้องมีสมาธิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มากๆในการทำใช่ไหมคะต้องใจเย็นด้วยไม่งั้นมันจะออกมาไม่เรียบแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะและอันนี้เป็นที่นั่งเลยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแกนกระดาษเช่นเดียวกันค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นโต๊ะวางของค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะจะเป็นโต๊ะกลางค่ะแล้วก็เก็บของได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะราคาแพงไหมคะพี่ดา
ตัวนี้450ค่ะ
450โอ้ไม่แพงนะคะและอันนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ลดหลั่งลงมา 350
ค่ะใช่ค่ะ 350เพราะว่าตัววัตถุดิบเนี่ยจะไม่ค่อยค่อนข้างยุ่งยากเหมือนตัวนู้นค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษแข็งเหมือนกันค่ะที่
อืม
ค่ะ
เราได้รับบริจาคมาจากบริษัทแพนบี
อ๋อ
ค่ะ เราก็เอามาประดิษฐ์ขึ้น
อ๋อ
ที่มันเป็นแกนกลางอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
รูป ใช่ค่ะตัวนี้เขาจะใช้ม้วนไวนิลอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแผ่นไวนิลแล้วตัวนี้
อ๋อแผ่นไวนิล
เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เลยบริจาคมาให้สถานคุ้มครองได้ใช้ประโยชน์ค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้ก็
รับน้ำหนักได้เยอะไหมเนี่ยพี่
100 กิโลค่ะ
โอ
100 กิ้โล
ค่ะทดลองแล้วค่ะ
คนอ้วนก็นั่งได้นะ
อ๋อ
ค่ะได้ค่ะ
คะค่ะต่อไปเลยค่ะพี่ดา
โอเคเลยค่ะ
ตัวนี้จะผลิตจากไม้ปาเก้ค่ะเป็นโต๊ะกลางเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืมโดนน้ำได้ไหมคะเนี่ย
โดนน้ำได้ค่ะเช็ดได้โดนน้ำได้ค่ะ
โดนน้ำได้ ค่ะต่อไปอุ้ยโต๊ะนี้สวยจังเก้าอี้
ค่ะตัวนี้ก็จะผลิตจากแกนกระดาษเช่นเดียวกันเรานำมาประดิษฐ์ประยุกต์เป็นเก้าอี้นั่งค่ะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้โดนน้ำได้ไหมคะพี่ดา
ตัวแกนกระดาษเนี่ยไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เราใช้เคลือบด้วยกระดาษ
อ๋อ
ค่ะตัวแกนกระดาษจริงๆเนี่ยโดนน้ำได้ไหมโดนได้แต่ไม่ควรจะโดน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสมีเชื้อรา
ถ้าเราไว้ภายในบ้านเนี่ยไม่เป็นไรแต่เราอย่าไปไว้ด้านนอกค่ะ
ค่ะ อ๋อ เราก็ต้องดูแลนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วต่อไป
ตัวนี้ก็จะเป็นงาน ปูนค่ะ
โอ้โห
งานปูนซีเมนต์
ฝีมือ
ตัวนี้จะขึ้นรูปจาก
ฝีมือแจ๋วเลย
ค่ะ
ผ้าขนหนูค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
กระถางผ้าขนหนูค่ะจาก
อ๋อเป็นกระถาง
อ๋อ
ปูนซีเมนต์
อ๋
อ๋อเคยเห็นใน
ค่ะ
อ
Facebook เขามีใช่ไหมคะเนี่ยเวลานั้น
ค่ะใช่ใช่
เอาผ้าขนหนูแล้วก็เอาแป้งเอาปูนแล้วนี่แล้วออกมา
ค่ะค่ะ
อืม
สวย
ใช่
อันนี้เป็นที่วางสบู่
ตัวนี้ที่วางสบู่ค่ะ
อ๋อสวยสวยนะสวย
อ๋ออุ้ยถูกด้วยนะคะ
ค่ะ
50 บาทเอง
ไม่แพงเลย
ผืนนี้50 บาทค่ะ
นี่แสดงว่าผู้ชายที่นี่เนี่ยเขาต้อง มีทั้งความคิดสร้างสรรค์
ใช่ค่ะมีจินตนาการด้วยค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีสมาธิจินตนาการด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยนะวิธีทำของที่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่
ตัวนี้จะผลิตไม่ยากเลยค่ะเราจะใช้ตัวใบไม้เนี่ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวทรายค่ะมาก่อเพื่อให้ขึ้นรูปให้เป็น
อ๋อ
นูนนะคะเพื่อจะใส่สบู่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะสวยงามมากนะคะ
สวยสวยเนี่ยนะสวยเนาะ
อันนี้แค่199เองนะคะเนี่ย
ค่ะตัวนี้ตัววัตถุดิบจะมีมูลค่าแพงหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรอะคะพี่ดา
ตัวนี้ อันนี้จะเป็นราวค่ะราวใส่ของได้ค่ะแล้วก็แขวนของได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อแต่อันนี้ก็โดนน้ำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
โหดีจังเลย
ค่ะใช่ค่ะมันเป็นไม้อัดใช่
คะมันเป็นไม้อัดใช่ไหมคะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
อืม อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรนะตะปู อันนี้เขาใช้ไม้ใช้น็อต
ใช้น็อตค่ะใช้น็อตกึงค่ะตึงไว้
อ๋อ
อ๋อกลึงไว้อย่างเดียวแต่ว่าไว้ของหนักๆอาจจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราก็ได้รับบริจาคคือวัสดุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีเป็นวัตถุดิบที่มีเองแล้วก็ได้รับบริจาค
อ๋อค่ะ
จากอาจจะเป็นโรงงานอะไรที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เอามาให้เรา
ค่ะจะเป็นส่วนใหญ่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายของเรา
ดีจังเลย
ใช่
ผู้ใจข
<laughs>
ค่ะ
องเราผู้ใหญ่ของเราทำทั้งหมดเลย
ผู้ชายของเราเป็นคนทำใช่
ค่ะค่ะ
เนาะ
ไหมคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ที่แขวนชาร์จโทรศัพท์ที่สูงค่ะ
อ๋อ
สำหรับที่เราไปประชุมอะไรไม่สะดวกพื้นที่
ท่านผู้ชมคะ
ต่ำๆไม่มีก็คือพื้นที่สูงแขวนชาร์จลักษณะนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ใส่โทรศัพท์ได้นะคะนี่ค่ะเรียบร้อยมากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นซองใส่โทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้แพงไหมคะพี่ดา
ตัวนี้ 50 บาทค่ะ
โอ้แค่50 บาทเองนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ตัวนี้ทำค่อนข้างทำยากเพราะว่าเราอัดกาวด้วย
อืม ค่ะ อ๋ออัดกาวด้วยนะคะ
ค่ะ ตัว
ก็
ดีจัง
นู้นนะคะตัวนู้นก็จะเป็นงานไม้อีกหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ตัวนี้จะเป็นที่วางของร้อนค่ะ
อ๋อ
ที่วางของร้อนที่เราใช่แล้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แสดงว่า
ตัว
กระทะ
ใช่ค่ะกระทะหรือว่าจะเป็น โถข้าว
ข้าวที่ร้อนๆอ๋อ
ในวงอาหารใช่ค่ะ ตัวนี้เราก็มาออกแบบจากสี่เหลี่ยมแล้วก็จะทำให้มันเป็นรูปแบบที่มีความหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ เป็นรูปแบบ ก็คือความคิดสร้างสรรค์ของผู้ชายที่นี่เลย
ใช่ จากสี่เหลี่ยมนี่จำหน่ายไม่ได้เลยแต่ตัวนี้จำหน่ายได้ดีเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ จำ อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหรอคะนี่นาฬิกา
ค่ะ ตัวนี้เป็นนาฬิกาค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้อัดเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะไม้อัดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะประดิษฐ์จากความคิดสร้างสรรค์เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
199 บาทค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะผลิตจากแกนกระดาษเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็จะเป็นออมสินค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ อืมกระปุกออมสิน
ค่ะ กระปุกออมสินที่ขึ้นรูปด้วยตรงนี้ก็จะเป็นดินปั้นญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดคูพาดค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เวลาเต็มแล้วทำยังไงอะคะพี่ดา
งาน
กระเทาะอย่างเดียวเลยเหรอคะ
จริงจริงๆเนี่ยรุ่นต่อไปที่ทำเนี่ยจะมีจุกดึง
กระเทาะอย่างเดียวเลยเหรอคะ ค่ะจะมี ข้างล่างให้เวลาเอาออกได้แล้วก็สามารถใส่ได้อีกใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ตัวเนี้ย ใช่ตัวเนี้ยเป็นตัวทดลอง
อ๋อทดลอง
สามารถแงะแล้วติดกาวได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
พี่แขนลองซื้อไปบ้างสิคะเนี่ย
อันเท่าไหร่
ใส่เต็มเสร็จแล้วก็
50 บาท
ใบละ 50
เออ
เออเอา
ไว้
ไหนไหนอันไหนนะ แกะได้ใช่ไหมแกะแล้วเป็นรูเอาออกได้
50 บาท
ไม่ตัวนี้ค่ะ
อะเหรอ
อัน
ตัวแงะ
อ๋
นี้เป็นทดลอง
ด้านล่าง
อ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอบต่อ
ค่ะตัวนี้ทดลอง
อืม
ไปเนี่ยเขาก็จะมีแกนกลางให้
อ
ใช่
สามารถเอาแกะ
ื
จุก
ออกได้แล้วก็
ม
ใช่ค่ะ
สามารถใช้ได้อีกใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ดาค่ะเราก็ต้องประยุกต์ไป
ค่ะ
อายุไปเรื่อย
เรื่อยๆค่ะอันนี้เป็นโคมไฟ
โคมไฟค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้โคมไฟประยุกต์เหมือนกันคือเอารูปแบบที่มันหลากหลายมากขึ้น
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะอ๋อนี่โต๊ะสวยงามมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ๆสวยไหม
นะคะ
ค่ะโต๊ะแกน
นี่ที่วาง
อันนี้ก็แกน
กระดาษ
โทรศัพท์
กระดาษเหมือนกัน
อันนี้ตัวนี้คือเราได้รับบริจาคไม้มาทีแรก
ค่ะ อ๋อ
อันนี้มันจากไม้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ก็พี่ครูฝึกเขาก็ลองออกแบบดูก็เลยได้เป็นตัว
ค่ะ
เป็น
อ๋อ
นี้ค่ะ
ที่วางโทรศัพท์
พี่ดาคะอันนี้โอ้โหสุดยอด
50 บาท
ค่ะตัวนี้เป็น
ใช่ใช่ใช่
ที่แขวนแก้วค่ะชุดชากาแฟค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวละ
อืม
อันนี้ก็ทำมาจากไม้เหมือนกัน
200 ไม้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้เราขึ้นรูปออกแบบให้มันดูธรรมชาติมากขึ้นเนาะจากไม้ธรรมดาสี่เหลี่ยมก็จะดูแข็งแต่นี้ก็คืออ่อนช้อยมากขึ้นก็จะเป็น
นี้ถ้าเกิด อ๋อ ค่ะ อ่อนช้อยมากขึ้น ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีแก้วหลายๆใบแล้วคะพี่ดา
งานไม้
มันมีโอกาสที่จะทำให้มันแบบว่า
มันมีซ้ายขวาแขวนได้ซ้ายขวาค่ะด้านหลังด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ ด้านหลังด้วย โอ้โหใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้สามารถแขวนได้2ชุดค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์
ค่ะวาง ตัวนี้วางชาร์จค่ะ
อ๋อที่ชาร์จ
ตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบชาร์จ
อ๋อรูเสียบชาร์จ
นี่สวยสวย
ค่ะตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะที่วางชาร์จได้ด้วยแล้วก็ที่
ค่ะ
เนี่ยหนูซื้อแล้ว
ใส่โทรศัพท์
ที่แล้วอย่างนี้เวลาถ้าสมมุติว่า
เล่นไปเรื่อย
อ้อมีเกิดมีหนังสือเยอะๆทำเป็นที่กั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ๆค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่ล้มค่ะเพราะว่า
อันนี้เป็นกั้นหนังสือ
ตัวด้านหลังเนี่ย
อ๋อ
มันมี slope ความ slope
ค่ะ อ๋อ
ค่ะมันก็จะไม่ไป
อันนี้ขายยังไงคะพี่ดา
ตัวนี้50 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ไม่รู้จะกระเป๋าตังค์หมดหรือเปล่านะคะของถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ดีๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาดูอีกที่นะคะอัน
สวยไหม เอามานี่หนูซื้อแล้ว
ค่ะ
นี้ค่ะพี่ดาสุดยอดมากเลย
ค่ะ
หนูอยากรู้จังเลย โอ้โหนี่ฝีมือสุภาพบุรุษเหรอคะพี่ดา
ค่ะใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นฝีมือของผู้ใช้บริการภายในสถานคุ้มครองค่ะ
ค่ะ ผู้ใช้บริการอ๋อ
ตัวนี้เราจะมีวัตถุดิบอยู่แล้วคือต้นธูปฤาษีที่เรามีอยู่ภายในสถานคุ้มครองเอง
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้คือนั่งทำกับมือเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ กับมือค่ะ
ต้องใช้มือในการเย็บหรือไงคะ
ใช่ค่ะค่ะต้องใช้จักรค่ะ
อ๋อใช้จักร
จักรแล้วก็ความสามารถพิเศษเฉพาะตัว
ค่ะ
ค่ะด้านในจะเรียบร้อยมาก
อ๋อข้างใน อ๋อโอ้โหปุด้วยนะคะนี่
ค่ะตัวนี้ บุค่ะแล้วก็
บุ สามารถถอดซักได้
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่สุภาพบุรุษทำนะคะดูสิคะเรียบร้อยมากเลยเห็นไหมคะสวยงามเลยค่ะอันนี้แพงไหมคะพี่ดา
ตัวนี้280 บาทค่ะ
อ๋อ280 นะคะแต่โดนน้ำไม่ได้
ค่ะ โดนน้ำไม่ได้ค่ะ
ค่ะและอันนี้นะคะเป็นที่วาง
ตัวนี้เป็นชุดวางจานแก้วค่ะโดย
อ๋อเวลาบนโต๊ะทานอาหาร
ผลิตจากธูปฤาษีใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ชุดละ100
อันนี้
บาทค่ะ
อ๋อชุดละ100 เอง
มันเป็นชุดแพ็คคู่นะคะ
ค่ะคือ2ที่แต่ถ้าเกิดมี4คนก็เอาไป 2แพ็ค
ค่ะ สองชายค่ะ สอง ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเอาไว้เป็นของชำร่วยก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นของฝากได้เลย
ค่ะ
นะคะ ชุดละ
ชุดละ100 บาทค่ะ
100 บาทค่ะพี่อันนี้เรายังมีเสื่อเวลานั่งสมาธิได้นะคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะพี่ดา
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ตัวนี้เป็น
จะเล่นโยคะได้ไหม
ได้ค่ะอันนี้เฉพาะบุคคลเลยหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ อ๋อหนึ่งคนนี่ถ้าสมมติว่า
ค่ะ ถ้าครอบครัวก็อันนี้ค่ะหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ อันนี้นี่เวลากางปุ๊บก็เฉพาะตัวเราคนเดียว
กลาง นั่งได้ ค่ะใช่ค่ะ
นั่งได้นอนได้จะเล่นโยคะก็ได้
ค่ะใช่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 ค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการธัญบุรีโมเดลเพื่อ
โครงการธัญบุรีโมเดล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นโครงการเพื่อฝึกอาชีพผู้ใช้บริการก่อนสู่สังคมภายนอก
อื ม ค่ะ
ค่ะเป็นการฝึกทักษะ
ค่ะ
อาชีพด้วยแล้วก็เพื่อให้ผู้ใช้บริการมีรายได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่ามันมีไข่มีอะไรด้วยหรือเปล่าคะค่ะเป็นที่นี่นี่
มีค่ะ
มีสถานที่ที่เพาะเลี้ยง
ใช่ค่ะเราจะมีฐานกิจกรรมนะคะหลายๆฐานกิจกรรมนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกเกษตรค่ะแล้วก็เพาะชำ
ค่ะ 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 ก็มี พี่ๆสุภาพบุรุษเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะก็จะมีค่ะครูฝึกอาชีพแต่ละฐานกิจกรรมค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วเหนื่อยไหมคะพี่ต้องดูแลอย่างนี้เหนื่อยไหมคะ
<laughs> ค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยจะดูฐานกิจกรรมทอเสื่ออย่างเดียว
ค่ะ ทอเสื่ออย่างเดียว
ค่ะ ส่วนโดยรวมทั้งหมดนี่คือจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็คือคอยประสานงาน
อ๋อ ก็ช่วยๆกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยมีคนด้านนอกที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะไหมคะ
มีค่ะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจากหน่วยงานของกรมพัฒนาสังคมที่จะมาดูงานที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อื ม
ค่ะสินค้าทั้งหมดเราก็ส่วนมากก็จะขายแขกผู้บริจาคเลี้ยงอาหารผู้ใช้บริการแล้วก็แขกที่เข้ามาศึกษาดูงานภายในค่ะ
ค่ะ อื มอ๋อก็ส่วนมากถ้าเวลาใครมาดูงานแล้วก็จะเข้ามาช้อปปิ้งที่นี่แน่นอนรับรองอยากได้อะไรต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะจุดสุดท้ายคือต้องมาที่นี่ก่อน ค่ะ
ละลายซับที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมและนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะของ สุภาพบุรุษที่นี่ที่เขาทำกันนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเวลายามว่างนะคะที่ไม่ได้ทำอะไรนอกจากกิจกรรมประจำที่ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
บางท่านอาจจะมีไอเดียดีๆนะคะในการคิดสร้างสรรค์จนเกิดผลงานดีๆอย่างนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะอยากจะมาดูอยากจะมาทำบุญนะคะก็สามารถมาได้นะคะที่ไหนคะพี่ดา
ค่ะ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีนะคะโครงการธัญบุรีโมเดลค่ะ
ค่ะหมายเลขโทรศัพท์มีไหมคะ
มีค่ะ02577 025772741ค่ะ
พี่ดาตื่นเต้นนะคะหมายเลขโทรศัพท์อีกทีสิคะพี่ดา
025772741ค่ะ
ค่ะเวลาค่ะพี่
เวลาตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 17 น.ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันเลยหรือเปล่าคะเสาร์อาทิตย์ก็ได้เวลาเดียวกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทุกวันค่ะ ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะน้องอ้อและทุกๆคนนะคะก็มีความสุขสุขกายสุขใจได้บุญด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวได้ซื้อของกลับไปบ้านด้วยไปฝากญาติๆค่ะ